น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้านี่ เมนูมื้อนี้ข้าวต้มหัวหงอกค่ะพี่น้องจ้าเมนูนี้นี่แม่น้องวุ้นเฮ็ดบ่อยแล้วนะคะ น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูนี้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าไอ้เพื่อนๆมักเมนูนี้หลายพี่น้องจ้าสำหรับข้าวต้มหัวหงอกค่ะ น่าจะเป็นครั้งที่สามแล้วล่ะจ้าสำหรับเมนูข้าวต้มหัวหงอกเนาะค่ะเนาะมาจ้าเฮามาลงเฮ็ดไอ้ลงมือเฮ็ดกันเลยเนาะจ้าเนาะนี่ค่ะสำหรับวัตถุดิบของเฮาก็สิมีข้าวต้มหัวงอกไอ้ข้าวต้มโคนเนาะค่ะเนาะเมนูในแกะเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะพี่น้องจ๋าตามด้วยมะพร้าวเป็นมะพร้าวอ่อนเด้อพี่น้องเด้อขูดไปเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะมาจ้ามาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า มาจ้าพี่น้องจ้าขั้นตอนแรกแม่น้องวุ้นก็สิเทข้าวต้มที่เฮาหั่นเป็นชิ้นไว้ลงไปค่ะ นี่ เมนูนี้นำเสนอให้ดีค่ะ เป็นของโปรดของแม่น้องวุ้นเลยเนาะค่ะเนาะใส่ข้าวต้มที่เราหั่นเป็นชิ้นลงไปแล้วก็ตามด้วยมะพร้าวที่ขูดไว้ค่ะพี่น้องจ๋าเป็นมะพร้าวอ่อนใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องอันนี้มักนะคะเนาะแล้วก็ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะพอใส่มะพร้าวลงไปแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะมักหวานหลายก็ใส่หลายพี่น้องจ๋ามักหวานหน่อยก็ใส่หน่อยแล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะเนาะเมนูก็นักหวานอยู่เลยจ้ะนี่ พอใส่น้ำตาลลงไปแบบนี้เราก็ คลุกเคล้าพี่น้องจ๋าโคเล่ให้เข้ากัน ใส่ไอ้ถุงยางพลาสติกเนาะค่ะเนาะซุปมือเพราะว่าข้าวต้มมันเหนียวที่จ๋าว่าสันมันสิติดมือแล้วเราก็โคเล่ค่ะพี่น้องจ๋ายองแบบนี้พี่น้องจ๋ายองจนให้ก็ไอ้ มะพร้าวไปติดกับข้าวต้มเนาะค่ะเนาะมันเขาเจ้าก็เลยเอิ้นว่าข้าวต้มหัวงอกเพราะว่ามะพร้าวมันมีสีขาวแล้วมันไปติดกับข้าวต้มมันก็คือเส้นผมนะคะพี่น้องจ๋ามันเลยเอิ้นว่าข้าวต้มหัวงอกเนาะพี่น้องเนาะเอาก็สิคลุกเข้าแบบนี้จนเข้ากันดีค่ะพี่น้องจ๋านี่ เมนูนี้นี่ได้กินตลอดค่ะเทศกาลนี้เนาะงานบุญงานแต่งงานบวชสิมีข้าวต้มตัวนี้ไว้สำหรับให้ข้าวต้มหัวงอกพี่น้องจ๋าคลุกเข้าจนมะพร้าวน้ำตาลเข้ากันดีจ้า นี่ค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟด้วยค่ะนี่ข้าวต้มหัวงอกของแม่น้องวุ้นพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะแต่แซ่บแซ่บซิมเราด้วยค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับข้าวต้มหัวงอกเนาะค่ะเนาะพร้อมเสิร์ฟลุงป้าน้าอาแล้วค่ะอย่าลืมเด้อสมัครชอบคลิปของแม่น้องวุ้นแวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะพี่น้องจ๋าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่เลยหน้าคลิปหน้าจ้า